สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบเจอกับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลครับวันนี้วันพุธที่ 17 มีนาคม 2564 ครับผม ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครับรบกวนกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดติดตามทุกวันนะสำหรับคลิปทัศนฟุตบอลนะครับกับบอยจินะแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่บอยจิ96นะครับ ภาษาอังกฤษนะ BOYGI 96 ได้เลยนะครับไม่ต้องมีแอดนำหน้านะ โอเค เมื่อวาน ให้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผม ชนะ 2-0 ครับ นำเร็วเลยนะ 18 นาทีเนี่ยนำ2ลูกแล้วนะครับเมื่อวาน2ประตูเพื่อเฮเบานะครับ3ลูกนี่เฮดังนะครับแต่ว่า มาเร็วแต่ว่าก็หยุดแค่ 2-0 นะ ก็โอเคครับ ยังได้เฮมาครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนในวันนี้ครับบอลก็เยอะพอสมควรนะบอลก็เยอะพอสมควรนะครับ คู่ที่ผมจะไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับเป็นฟุตบอลเฟรนช์คัพในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับจะพบกับลีลครับ ทีมอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนครับอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับจะพบกับจ่าฝูง อย่างลีลนะครับผม เดี๋ยวดูฟอร์มกันหน่อยครับ ช่วงหลังเปแอสเชครับ ชนะ3เสมอ1แพ้ไป1นะครับผม เกมล่าสุดนี่แพ้คาบ้านต่อน้องนะ1-2ในเกมลีกนะครับ ส่วนฝั่งของลีลครับบุกเสมอโมนาโก 0-0 นะครับตอนนี้เนี่ยยังนำอยู่นะนำอยู่3แต้มแต่ว่ามันก็ไม่ได้ห่างอะไรมากมายนะครับ ลีลเป็นทีมที่เหนียวแน่นแพ้ยากมากนะครับเหนียวแน่นแพ้ยากมาก เกมลีกนี้พวกเขา แพ้ยากอะนะเสียประตูก็ค่อนข้างน้อยด้วยนะครับ คู่นี้นะครับในส่วนของสถิติการเจอกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเปแอสเชนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ โดยเฉพาะเกมในบ้านนะก็เก็บได้ตลอดนะครับใน 6 เกมหลังสุดชนะได้หมดนะสำหรับเปแอสเชยามเจอกับลีลนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยลีล เล่นดีครับนะเล่นดีมากนะครับแล้วก็มีเกมรับ ที่เหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยตัวผู้เล่นนะครับทางฝั่งของ เปแอสเช นะเกมนี้คงไม่มีดิมาเรียกับมาควินยอสนะครับที่ จะได้รับ อนุญาตให้พักนะครับเพราะว่า โดนโจรขึ้นบ้าน นะฮะเกมนี้อาจจะได้พักไปส่วนมอยเซ่คีนกับอังเดเอเรล่ายังมีปัญหาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับเนย์มาร์นะครับ ก็ดูแล้วตัวที่จะใช้ก็พวกเอ็มปัปเป้ ราฟินยา อินคาดี้ ดักเลอร์ ปาราเดส กัวเย่ นะพวกนี้ ลงสนามนะครับ ก็ส่วนทางฝั่งของลีลนะครับนะได้บูลักยูมาสนะกลับมานะครับก็ ตัวเก๋านะครับผม สภาพทีมก็ถือว่าใช้ได้คือเกมนี้เนี่ย ผมว่าทั้งสองทีมน่าจะจัดชุดใหญ่ลงเล่นนะครับ นะเพราะว่าทางฝั่งของเปแอสเชนะครับเล่นในบอลถ้วยในประเทศเนี่ยพวกเขาก็เอานะครับเขาเอาทุกถ้วยในประเทศอยู่แล้วนะครับ แล้วแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งควบลูกครับ ถึงแม้ว่าลีลจะเหนียวแค่ไหนนะครับแต่ว่าเจอ เปแอสเชในเกมนี้ผมว่าน่าจะโดนเจาะได้นะ1เม็ดน่าจะมีเป็นอย่างน้อยครับ ลุ้นไปที่ลูก2ครับ คู่นี้ให้เชียร์ที่ เปแอสเชครับผม ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะสำหรับใต้ทางด่วน สเตเดี้ยม มีให้ได้ติดตามกันทุกวันอยากได้เพิ่มเติมก็ตามที่บอกไปแอดไลน์กันเข้ามาบอยจิ96นะครับยังไม่มีเว็บเชียร์ก็สมัครใต้ลิงก์ได้เลยครับ สมัครใต้คลิปมีลิงก์อยู่นะไปกดสมัครกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ